เสียงดังๆที่หล่วงลงมาหลายๆรอบเนี่ยมันคืออะไรอย่างนะครับ แล้วก็เอาไปโยนไว้ตามจุดที่ที่เราวางวัวธนูไว้ปุ๊บ อ่าถอนหายใจแล้วเนาะมันจะแบบ กลึกบึก ทีนี้มันมีโพงก้างครับรู้จักโพงก้างก่อน มันคล้ายๆกับเป็นผีที่เป็นลิงนะครับ เวลาเราอ่าอยู่ในห้างเนาะนึกสภาพมันมาจากปลายไม้มันก็จะกระโดดลงมาท่านี้ครับเหมือนจะมาตะปบเราเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับนะครับ นี่คือช่องมีซะป๊ะนะครับ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาในหลาย ๆ คลิปว่าอยากจะให้อาจารย์เนี่ยรีวิวเรื่องการป้องกันสิ่งลี้ลับในป่าอย่างต่าง ๆ นี่นะครับ ซึ่งความจริงแล้วผมก็มันมีหลายวิธีนะครับเนาะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมวิธีเนี่ยเอาไปดูจุดที่ผมบอกก่อนว่า ในการเดินป่าของผมเนี่ยผมก็ไปมาหลายจุดนะครับแต่ว่าไม่เคยรู้สึกถึงความลี้ลับอะไรอย่างมากมายเท่าไหร่แต่ว่ามีอยู่สองจุดนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสัมผัสได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งคนรอบข้างอย่างไอ้เปียกแกก็มีความรู้สึกเหมือนกันนี่นะครับแต่แหมจุดหนึ่งบ่สามารถไปในวันนี้ได้เพราะมันไกลประมาณสิบกิโลจากหมู่บ้านเนาะแต่จุดที่ผมอยู่เนี่ย สามารถไปดูได้หนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับไปกันเลยครับ มีอยู่สองจุดนะครับคุณผู้ชมที่ผมเคยบอกว่า เวลาผมไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามีอะไรอย่างแปลกๆนะครับ อีกจุดหนึ่งเข้าไปในป่าลึกประมาณสิบกิโลนะครับเนาะ แต่จุดนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ ลักษณะภูมิประเทศจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่นะ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปครับผมแล้วก็ จะมีคล้ายๆปากห้วยออกมานี่ครับ ปากห้วยยื่นออกมานะ ลักษณะนี้มันฮื้อมากๆเลยทำให้ชวนขนลุกนะครับ เพราะว่า ผมอย่างที่บอกครับว่า ผมก็เดินป่ามาหลายๆที่นะครับเนาะ นี่เป็นต้นไม้ใหญ่ แต่บ่เคยรู้สึกอย่างเลย แต่หลายๆ ครั้งที่มาตั้งกล้องอยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับ มันมีเหตุการณ์ที่แบบ อธิบายบ่ได้ อย่างเช่นว่า นั่งๆอยู่อ่าเหมือนมีอะไรอย่างแวบๆอยู่ อ่าบริเวณใกล้ๆที่เราอ่าตั้งกล้องถ่ายนะครับ แต่พอหันไปดูแล้วมันบ่มีอะไรอย่างเนาะ แล้วทีนี้อ่ะอ่าผมก็ คิดว่าคงจะตาฟาดกันหรือว่าอาจจะลมพัดใบไม้อย่างนะครับ ก็เลยปล่อยไปไม่ได้คิดอย่างมาก พอมาหลายครั้งเข้ามันมีเหตุการณ์หลายครั้งเข้าหลายครั้งเข้า เอ๊ะก็ชักเริ่มเอะใจก็เลย ลองสังเกตดูนะครับ นั่นก็คือ อ่ามีหลายๆรอบที่ว่า เวลาเขานั่งถ่ายทำอยู่หรือว่าอะไรอย่างอยู่นะ มันจะมีอะไรอย่างตกลงมาเสียงดังมากเลยนะครับ จากต้นไม้นะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นต้นไม้ที่มีผลนะครับ แล้วก็นกหรือว่า แมลงกระรอกต่างๆ มันกินผลแล้วมันผลตกลงมาเนาะ ก็เลยทำให้เกิดเสียงเนี่ยแต่ก็สังเกตดูแล้วมันมีผลไม้อย่างต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบ่มีคำตอบว่าสรุปแล้วเสียงดังๆที่หล่วงลงมาหลายๆรอบเนี่ยมันคืออะไรอย่างนะครับ มันมีหลายเหตุการณ์มากเลยครับ ผมก็เลย คิดว่ามีความมั่นใจว่าบริเวณนี้ต้องมีสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเกิดขึ้นนะครับ ก็ก็เลยมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูสักหนึ่งจุดนะครับ ผม นอกจากสิ่งลี้ลับแล้วก็มีเห็ดซางเลยนะครับ <laughs> โอ้บัดใจเห็ดอะไรอย่างมหู มีเห็ดอย่างตัวมหูนะครับ บ่แน่ใจว่ามันเป็นต้นอะไรอย่างเนี้ยเป็นไม้ฮกฟ้าหรือว่าอย่างมหูนะครับ นี่แค่นี้ก็เลยบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่มันคืออะไรอย่างนะครับเนาะ ก็เลยพามาชมนะครับบริเวณนี้ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ส่วนมากจะเป็นอารักษ์นะครับเนาะ เป็นอารักษ์เอ่ยเป็นเจ้าถิ่นเดิมนะครับ แล้วก็ที่นี่เราก็บอกฮู้นะมันมีข้อสรุปนะครับผมไปเดี๋ยวไปอู้กันต่อนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็มาฮู้ว่าจะมีอะไรอย่างมาก เป็นข้ออธิบายได้ว่าจุดนี้มันมีอะไรอย่างนะครับเพราะว่า เราก็เดินป่าไปมาฮู้ว่า เยอะมากมายเท่าใดแต่ก็บ่เจออย่างเนาะแต่สองจุดเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสัมผัสได้ดีนะครับผม และป้องกันอย่างใดทีนี้มีคนถามเข้ามาว่าความจริงแล้วบ่ค่อยได้ล่ำป้องกันตัวใดนะครับโดยส่วนมากเราจะใช้วิธีแผ่เมตตาเนาะ คือในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยคิดว่าอ่าโลกวิญญาณหรือว่าโลกของความลี้ลับอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเพิ่นบ่ได้ประสงค์ร้ายอะไรอย่างต่อเราแล้วครับโดยส่วนมากเลยนะครับโดยส่วนมากเลย ส่วนมากเพิ่นก็จะอาจจะทุกข์ทรมานอยู่ในภพที่ต่ำกว่าอย่างเช่นอบายภูมิอย่างเงี้ยแล้วทีนี้คนที่ไปเจอก็อาจจะเอ่อ เพิ่นต้องการบุญต้องการอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพิ่นก็เลยแสดงอ่าปรากฏให้เห็นนะครับแล้วก็ที่นี่ก็ทำให้คนบ่ฮู้คิดว่าเพิ่นมาหลอกมาหลอนก็เลยกลัวนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วผมก็เมื่อเช้านี่ผมจะสวดมนต์นะครับสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากนั้นผมก็จะแผ่เมตตาเนาะแผ่เมตตาให้ คือแบบว่าบ่มีข้อแม้เนาะไม่มีประมาณนะครับคือแผ่ไปหมดคือได้กันหมด อ่าทั้งปานชาติและก็คือ ทั้งปานชาติก็คือสัตว์ที่มีลมหายใจและอปานชาติก็คือสัตว์ที่ไม่มีลมหายใจนะครับคือแผ่ด้วยบ่มีข้อแม้บ่มีประมาณอย่างนี้ป่ะครับเนาะ แล้วก็ผม ก็ตั้งอธิษฐานไว้ในใจด้วยว่า ในทุกเส้นทางที่ผมไปน่ะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ อ่าขอให้ สิ่งที่อยู่บริเวณนั้นอ่ะทั้งสัตว์แมลงสิ่งมีชีวิตแล้วก็อ่าโลกของความลี้ลับวิญญาณอะไรอย่างก็แล้วแต่ที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย อ่าว่าผมเนี่ย บุญกุศลที่ผมเคยทำมาทั้งการทำบุญทำทานถือศีลภาวนาอย่างเงี้ย ขอแผ่เมตตาไป อ่าไปให้สิ่งเหล่านั้นตัวในเส้นทางที่ผมไปนะครับแล้วก็เมื่อได้รับความเมตตานั้นแล้วก็ขอให้ได้รับรัศมีเรียบร้อยแล้วก็อ่ามาปกปักรักษาอย่างอย่างประมาณนี้นะครับเนาะอย่างบางคนถ้าใจใจก็ว่าบางทีบางทีก็ ถ้าบุญเขาก็ว่าบารมีเขามีน้อยอย่างนี้เขาก็น้อมเอาตัวนะครับว่าบุญที่เขาสร้างมาในอดีตชาติปัจจุบันชาติอนาคตชาติที่กำลังจะสร้างเนี่ย พร้อมทั้งนะใจเขาว่าพร้อมทั้งน้อมเอาบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้เนาะ แล้วก็พระอรหันตาเจ้าแล้วก็ครูบาอาจารย์อย่างต่างๆเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยน้อมเอาเนาะถ้าเรารู้ว่าเราคิดว่าบารมีเขาน้อยนะเราก็น้อมเอาตัวอย่างผมก็จะน้อมตัวนะครับน้อมเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยแผ่เมตตาไปให้ว่าเออถ้าท่านทั้งหลายอยู่ในที่ทุกข์ขอให้พ้นจากที่ทุกข์ท่านทั้งหลายอยู่ที่สุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปให้พ้นจากภพภูมิที่ทรมานยกระดับจิตยกระดับภพภูมิให้สูงขึ้น นำไปสู่การถึงพระนิพพานในอนาคตชาติต่อไปเนี่ยผมก็จะแผ่ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วทีนี้มันก็ยังถ้าเราเคยไปฟังเรื่องราวของพระธุดงค์กลางป่าอย่างนี้นะ มันก็จะมีพูดผีวิญญาณหรือว่า อ่าอารักษ์ต่างๆที่ดื้อเนาะบ่ใคร่รับสิ่งแผ่เมตตาอย่างที่เราแผ่ให้อีก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็มีวิธีแหมอย่างก็คือเวลาเราจะนอนป่าอย่างเนี้ย มันก็มีการป้องกันนะครับนอกจากวัตถุที่เราพกมาในตัวแล้วเนี่ยก็อย่างเช่น อ่ามีคาถาเปิดป่าปิดป่าอย่างนี้เนาะแล้วก็ และแหมอย่างก็คือ ที่ผมใจนะครับส่วนมากก็อย่างเราตั้งปางพักเพิ่นก็จะมีอย่างเช่นวัสดุที่หาได้ก็อย่างเช่นวิชาธนูทรายธนูทรายนี่ก็คือเหมือนกัน นำทรายนะครับถ้าเราหาได้บริเวณลำห้วยอย่างนี้เอามาเสกนะครับเสกให้มันเป็นงัวธนูเนาะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เอาทรายเนี่ยไปหว่านบริเวณปางพักของเรานะครับสมมุติเราจะพักจุดไหนเราก็ไปหว่านบริเวณเป็นวงกว้างแล้วก็ ทำอาณาเขตไว้ ให้กว้างที่สุดเพราะว่าเวลาเราลุกไปทำธุระไปฉี่ไปอย่างอี้ก็จะได้บ่ต้องออกไปนอกอาณาเขตอย่างนี้นะครับ และแหมอย่างก็คือธนูหินธนูหินนี่ก็เป็นงัวธนูที่ใช้หินในการเสกนะครับนั่นก็คือหามาหินขาวนะครับมาหินขาวประมาณสี่ก้อน แล้วเอามาเสกด้วยคาถาธนูหินนะครับผมเสกจนได้ตีเรียบร้อยแล้วก็เอาไปวางสี่มุมสี่ทิศของปางพัก ให้กว้างๆหน่อยนะครับแล้วก็ กลางคืนเขาก็ห้ามออกจากบริเวณนั้นอีเนาะ แล้วอีกอย่างก็มีธนูสารนะครับธนูสารนี่โดยใช้ ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่มาจักเป็นตอก จักเป็นตอกเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย อ่าเอามาสานครับสานเป็นรูปบัวเป็นรูปบัวเรียบร้อยก็เอามาเสกด้วยคาถาบัวธนูนะครับผมแล้วก็ เอา เอาวางบริเวณ ปางพักโดยหันหัวงัวธนูนี่ออกด้านนอกสี่ทิศนะครับผม มีอย่างไรมามันมีเยอะนะครับมันมีเยอะมีหลายอย่างถ้าวันหน้านะ อะไรวะ ถ้าวันหน้านะครับกระเดียวถ้ามีอะไรอย่างเนี่ยสมมุติว่าเช่น ผมอาจจะทำแยกเป็นคลิปๆเนาะว่าวิธีการทำการป้องกันแต่ละอย่างเนี่ยเราจะทำอย่างไรเนาะแต่อันนี้จะอู้รวมๆไปก่อนเพราะมันมีเยอะมากอย่างเช่นวิชา พญาเสือเผือกของครูบาคำตันครูบาอาจารย์ผมเนี่ยเพิ่นก็จะใช้วิธีการท่องบนท่องบนเรียบร้อยแล้วก็ พอจบคาถา เสือเผือกเรียบร้อยพอจบคาถาพญาเสือเผือกเรียบร้อยเนี่ยเพิ่นก็จะท่องคาถาไขฝาบาทนะครับหรือว่าเปิดฝาบาทนั่นแหละพอเราท่องคาถาไขฝาบาทนี่ก็เหมือนกันกับปล่อย พญาเสือเผือกเนี่ยจะเดินแวดบริเวณอ่ารอบบริเวณปางพักของเราเนี่ยทั้งคืนนะครับเพิ่นก็จะเดิน จะเดินในจุดที่อัน ที่เราพักเนี่ยเหมือนกับการลาดตระเวนอะไรเงี้ยเนาะป้องกันภัยนะครับ และแหมวิชาเออแล้วก็ ตะกี้ลืมอู้ไปเรื่องการเสกธนูงัวเนี่ย พอหลังจากเสกธนูไว้บริเวณรอบปางพักเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นก็จะเอาเด็ดหญ้าอย่างเงี้ย อย่างนี้เนาะ เด็ดหญ้านะครับแล้วเพิ่นก็จะม้วน ม้วนนะครับ แล้วก็เอาไปโยนไว้ตามจุดที่ที่เราวางวัวธนูไว้ปุ๊บ ก็เหมือนกันเอาหญ้าไปให้งัวนะครับเพื่อให้เพิ่นมีกำลังในการอ่าระวังภัยในเรื่องของสิ่งลี้ลับที่ว่าดื้อบ่ยอมรับ อ่าการแผ่เมตตาอย่างนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอย่างอย่างปู่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยถ้าเสกดีๆนอนกลางคืนนะครับผมได้ยินเหมือนเสียงวัวนี่ล้มตัวนอนเลยนะครับเคยได้ยินก่อน เวลาล้มตัวนอนมันจะมันจะ ถอนหายใจด้วยเนาะมันจะแบบ กลึกบึก เนี่ยครับประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยคือทั้งๆที่อยู่ในป่าเนี่ย เราได้ยินเสียงวัวหรือวัวกระทิงเนี่ยล้มตัวนอนแล้วก็ถอนหายใจแต่เป็นของต่างดังนั่นแหละอันนั้นก็เป็นงัวธนูที่เขาเสกไว้นะครับแต่ถ้าคนกลัวก็จิตอ่อนก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เคยได้ยินกับเสียงแบบ บึกบึก เนี่ยมันจะเสียงประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีวิชาอื่นก็ถ้าจะพกไปจากบ้านก็จะมีพวก เทียนยิงผีเนาะบนห้องอ่ะจะเป็นยันนะครับยันเตียน เป็นคาถาอักขระของล้านนานะครับอักขระล้านนาตัวทำเมืองนี่นะจะเขียนเป็นตารางยันเรียบร้อยปุ๊บใส่ในกระดาษสาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเปิ้นก็จะเอาไปม้วนกับสายสิญจน์นะครับแล้วก็เอาขี้ผึ้งมาพอก อันนี้ต้องพกไปเนาะอันนี้ต้องใส่ย่ามไปตัว เวลาจุดไหนที่ อ่าเราป้องกันแล้วมันยังค่อนข้างที่จะ เอามาอยู่อย่างเงี้ยเปิ้นก็จะจุดเทียนเปิ้นฮ้องเทียนยิงผีเทียนนี่ถ้าจุดที่ไหนมันเป็นเหมือนธนูนะครับรูปยันจะเป็นเหมือนเหมือนลูกศรเนี่ย มันก็จะไปยิงผียิงอย่างนี้เนาะ อันนี้คือกรณีที่จำเป็นนะครับแต่ปกติแล้วก็บ่ได้ป้องกันอย่างใดส่วนมากจะแผ่เมตตามากกว่าเพราะว่า บ่ได้คิดว่าสิ่งเหล่านี้เปิ้นจะประสงค์ร้ายกับเราเท่าใดเพราะว่าเปิ้นก็แค่อยู่ในอบายภูมิเปิ้นก็ทนทุกข์ทรมานอยู่แล้วเนาะเราก็แค่แผ่เมตตาแผ่บุญให้เปิ้นก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ามาอีกวิชาหนึ่งก็มีอ่าเสกลูกกงลูกกงกงก็คือหนังสติ๊กนะครับ เปิ้นจะมีคาถาเปิ้นฮ้องว่าคาถาคาถาอะหยังก็ แป๊ผีกะอีกอะความจริงชื่อมันเป็นอย่างอี้แต่ความจริงแล้วมันสามารถใช้กับผีอย่างก็ได้นะครับ เปิ้นจะเสกใส่อ่าลูกลูกหนังกระติกซึ่งเอาดินเหนียวปั้นนะเนาะเปิ้นก็จะพกไปสมัยแต่ก่อนพกหนังกระติกนะครับเสร็จเรียบร้อยเขาสามารถเอาไปประยุกต์เสกใส่ลูกปืนก็ได้ครับ แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยเขาก็เสกใส่ไว้ปุ๊บ ถ้ามีอะไรอย่างที่มันมีปัญหาอย่างเช่นว่าเราสงสัยว่าจุดไหนที่มันจะมีสิ่งลี้ลับที่บ่ประสงค์ดีกับเราเราก็ยิงเข้าไปนะครับหรือ ก่อนที่จะตั้งปางพักเราก็ยิงสี่ทิศนะครับเพื่อสร้างอาณาเขตเพื่อป้องกันเนาะป้องกันที่ สิ่งลี้ลับจะเข้ามาได้อย่างประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีแหม อ่าเรื่องเรื่องเรื่องลูกลูกลูกหนังกระติกที่มันเป็นยานี่ก็มีแหมอย่างก็คือ เราเขียนแผ่นเป็นแผ่นแผ่นตองนะครับแผ่นทองแดงทองเหลืองอย่างนี้นะเป็นกระถาใส่เสร็จแล้วก็ม้วนเป็นตะกรุดน้อยๆนี่นะพอเราปั้นลูกหนังสติ๊กเสร็จเรียบร้อยที่ยังไม่แห้งนะเราก็เอายัดไปเลยครับยัดไว้ในหนังสติ๊กที่มันยังไม่แห้งพอมันแห้งปุ๊บมันก็จะอยู่ในนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน วิชานี้มีประสบการณ์นะครับคือหลวงพ่อผมก็คือหลวงพ่อครูบาคำตันหรือว่าหลวงพ่อพระครูผาสุกธรรมวัฒน์เนี่ยท่านไปป่ากับคนแก่เป็นพรานเฒ่านะครับเสร็จเรียบร้อยพรานเฒ่าเนี่ยเปิ้นลงจากห้างเพื่อจะไปล่าสัตว์ที่อื่นแล้วเปิ้นก็สั่งกำกับไว้ว่า อ่า ห้ามฮื้อหลวงพ่อผมซึ่งตอนนั้นยังเป็นฆราวาสวัยรุ่นอยู่เนี่ยห้ามลงจากปางพักนะครับ โดยฮื้อเสกหนังกระติกนี่แหละ ลูกลูกหนังกระติกเนี่ยไว้ปุ๊บแล้วทีนี้พอพรานเฒ่าไปนะครับผม บรรยากาศในป่าก็เงียบสงัดเนาะ ทีนี้ก็ค่อนข้างที่จะวังเวงแล้วแล้วเปิ้นก็ไปไกลแล้วบ่ฮู้จะไปทิศทางไหนเนาะ ทีนี้มันมีโพงก้างครับรู้จักโพงก้างก็ มันคล้ายๆกับเป็นผีที่เป็นลิงอะครับ มันมารอบบริเวณอ่าเปิ้นฮ้องอิหยังก็ห้างอะครับ มารอบห้างปุ๊บแล้วมันจะกระโดดเอาไฟฉายส่องดูนี่เห็นเลยครับ มันกระโดดเข้ามานะครับเนาะ ซึ่งพรานเฒ่าเปิ้นก็สั่งไว้ว่าถ้ามาเนี่ยห้ามยิงด้วยปืนเพราะว่ามันบ่ตายเพราะหมู่นี้มันเป็นมันบ่ใช่เป็นสิ่งมีชีวิตนี่เนาะคือยิงด้วยหนังกระติกเท่านั้น โดยใช้ลูกหนังกระติกที่เสกแล้วเนี่ยนะครับ เปิ้นก็ที่นี่ก็มันกระโดดเข้ามาอย่างอี้เลยครับ เวลา เวลาเราอ่าอยู่ในห้างเนาะนึกสภาพมันมาจากป่าไม้มันก็จะกระโดดลงมาท่านี้ครับเหมือนจะมาตะปบเราเนี่ย หลวงพ่อก็ด้วยท่านที่ท่านเรียนวิชาอาคมมาตั้งแต่วัยรุ่นเนาะท่านก็ค่อนข้างที่จะบ่กลัวเนาะก็เลยเอาหนังกระติกนะครับยิงครับ ยิงนี่หลวงพ่อว่าตกนี่เหมือนเสียงร่วงดินนี่เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับตุ๊บเลยนะครับ แต่ว่ามันก็บ่หมดซะเทื่อครับ เหมือนมันมาหลอกบ่ได้ครับ พอกระโดดมาหลวงพ่อก็ยิงแหมยิงยิง จนจะหมดลูกหนังสติ๊กนะครับ มันก็บ่หมดซะเทื่อ พอลูกหนังสติ๊กลูกสุดท้ายหมดนะครับ ปรากฏว่าแมงนั้นก็หายไปตัว นั่นก็แสดงว่ามันบ่ได้มีประสงค์จะมาทำร้ายแต่ว่ามันจะมาหลอนจิตหลอนใจคือจำไว้เลยว่าสิ่งลี้ลับเนี่ยบ่สามารถฆ่าคนโดยตรงได้นะครับ คือว่า บ่สามารถแบบว่ามาบีบคออย่างเหมือนในหนังอี้ได้ แต่ว่า ส่วนมากมันจะมาหลอนจิตหลอนใจว่าฮื้อ คือวิ่งเตลิดไปตกเหวพ่องหรือว่าตกห้างที่อ่าส่องสัตว์อะหยังพ่องประมาณนั้นเองนะครับ แต่ว่าบ่สามารถมาแบบมามามีคือบ่มีอาการสามสิบสองอะมันมีเนื้อหนังมังสาอย่างอี้เนาะ อ่าก็ตามนี้นะครับ แล้วก็มีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะไปแยกเป็นหลาย ๆ วิชาให้คุณผู้ชมดูดีกว่า เพราะว่าถ้าเอามาทำเป็นคลิปเดียวเนี่ยโอ้โหนานมากๆเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะแยกทำเป็นแต่ละวิชาวิชาให้คุณผู้ชมดูนะครับ วันนี้ก็มาเล่ามาบอกกล่าวให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าทุกวันจันทร์พุธศุกร์สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ